ค่ะไกด์แพทวันนี้ให้ชมผ้าไหมสวยๆ นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรเพราะว่า บรรยากาศเงียบเหงาก็เลยเดินมานะคะ ให้ชมผ้าไหมลายสวยๆย้อมสีธรรมชาติย้อมสีเคมี นะคะที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ ก็เลยมาให้ชมเพลินๆนะคะเพลินๆบรรยากาศฝนตกเมื่อคืนวันนี้ก็เลยไม่ร้อนสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราชมผ้าไหมลายสวยๆสวัสดีค่ะ มาหาแม่ค้าบอก นี่ค่ะ มาชมต่อผ้าไหมลายสวยๆ อันนี้คุ้นไหมลายอะไรนะเนี่ย อ๋อลายล่างแห อันนี้อะไรนี่ดอกพิกุล อันนี้ลายอะไรจ๊ะ ลายตะขออันนี้ลายอะไรคะ
อันนี้ก็ลายแห
ลายล่างแหเนาะจินตนาการของคนทอเนาะ อันนี้จะเป็นย้อมสีเคมีแล้วก็ มี ทอยกดอกลูกแก้วเนาะอันนี้ก็ย้อมสีธรรมชาติชมกันเพลินๆเลยวันนี้อะ เพราะว่าทุกท่าน ชอบชมผ้าไหมสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ชมต่อนี่ค่ะอันนี้เป็นย้อมสีเคมีไหม ย้อมสีเคมี ให้ชมสวยๆผ้าไหมสุรินทร์ นะคะบรรยากาศเงียบเหงา ก็ให้ชมอันนี้เป็นย้อมสีธรรมชาติจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะลายอะไรนะตัวเอง แม่ค้าลายอะไรนะเนี่ย ลายอะไรจำไม่ได้ละ เนี่ย ทอแบบ 5-6 ตะกอนี่คือ ความสวยงามของผ้าไหมสนี้ย้อมสีธรรมชาตินะจ๊ะ ถ้าต้องสนใจก็ต้องทักมาเพราะน้องแพทถ่ายทำรวมๆให้ชมเฉยๆนะคลิปนี้ สวยไหมคะ สวยว่าผ้าไหมสุรินทร์ มีเสียงซาวด์แทร็กด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมสวยไหมสวยไหม นี่ค่ะ อันนี้สีธรรมชาติไหมเคมี โอ้สวยจังผืนเนี่ย ลายอะไรคะเนี่ย พญานาคโอ้สวยมากผืนนี้ นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ชมต่อค่ะผ้าไหมสุรินทร์ ที่ขายในตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ สวยไหมคะ ถ้าสนใจไกด์แพทเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ส่งถึงบ้านท่านอยากได้ก็ ทักทายมาเลยจ้า ตอนนี้ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ฝนตกเมื่อคืนนี่เลยค่ะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ชมใกล้ๆเลยค่ะ ชบซันแปลว่าเดี๋ยวก่อนเด้อ รู้จักภาษาเขมรสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องแพทจะ โพสต์ขายในช่องนะคะประชาสัมพันธ์ส่งต่อแทนแม่ค้าเพราะแม่ค้าจะไม่มีเวลาค่ะ แพทจะเป็นผู้ประสานงานช่วยให้ท่านที่อยากได้ผ้าไหมสุรินทร์เนาะ นี่เลยค่ะ วันนี้มาทักทายตอนนี้ให้ชมเพลินๆกันนะคะ นี่ค่ะนี่คือราชินีผ้าไหมสุรินทร์โหแต่ว่าเป็นย้อมสีทำไอ้เคมีจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะมาทักทายเฉยๆให้ชมเพลินๆจ้า สวัสดีค่ะ มีความสุขในวันนี้ด้วยนะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะโควิด -19 สวัสดีจ้าอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กดถูกใจคลิปนี้ให้หน่อยค่ะบ๊ายบาย